คุณเคยท้อกับงานบ้างไหมครับ
เรื่องความท้อผมจะบอกอย่างนี้โดยเรามีต้นทุนในชีวิตที่ไม่ได้สูงเหมือนคนอื่นเขาแรงผลักดันของเราก็จะมีมากกว่าคนอื่นนะครับสำหรับผมทุกปัญหาก็คือการท้าทายเราชอบแข่งขันเราชอบเอาตัวเองไปอยู่ในจุดที่มันยากเพราะนั้นความท้อของเราก็คือร่างกายบางครั้งร่างกายก็แทบแตกสลายเราทำงานกันทุกวันเดินทางเป็นพันๆกิโลเพราะนั้นร่างกายอาจจะมีท้อบ้างแต่ว่าใจผมไม่เคยท้อทุกการเดินทางมันคือความสนุก
สวัสดีครับวันนี้ก็เป็นวันหยุดเทศกาลสงกรานต์นะครับทุกคนก็เดินทางกลับบ้านต่างจังหวัดกันหมดจนไม่เหลือแขกรับเชิญให้เราได้สัมภาษณ์เลยวันนี้จึงเป็น อี พี พิเศษนะครับแขกรับเชิญของเราก็พิเศษที่สุดเรื่องราวของเขาไม่เคยเปิดเผยที่ไหนมาก่อนเราไปพบกับเขาพร้อมๆกันเลยคุณเก่งกิรติ ซี อี โอ สี่สองห้า Studio ครับ
สวัสดีครับคุณเก่ง
สวัสดีครับคุณเก่งครับไม่เจอกันนานเลยนะดูไปดูมาหน้าตาของเราสองคนนี่คล้ายๆกันอยู่นะครับเนี่ยใช่มีคนทักผมอยู่เหมือนกันว่าแบบหน้าตาเราสองคนคล้ายกันแต่ผมอาจจะดูหล่อกว่านิดนึงอันนี้ก็ต้อง
อ๋อ
เข้าใจครับ อะไรนะเมื่อกี้ถามว่าอะไรวะ ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณนะครับที่คุณเก่งสละเวลามาในวันที่ไม่มีใครว่างเลยจริงๆแล้ววันนี้วันหยุดทุกคนเขาเดินทางกลับบ้านกันแต่ว่าเรา เราว่างจริงๆไม่มีอะไรเลยว่าง กว่าคุณเก่งจะมีวันนี้ครับเรื่องราวของคุณเก่งเป็นมายังไงบ้างครับจุดเริ่มต้นของผมก็ต้องย้อนกลับไปเมื่อประมาณยี่สิบปีที่แล้วเราเด็กต่างจังหวัดเพื่อนๆมีรถมอไซค์กันเราก็อยากมีรถไปแว้นกับเพื่อนก็เลยมาทำงานที่ร้านถ่ายรูปที่เซ็นทรัลลาดพร้าวเป็นเด็กล้างฟิล์มนะครับเราก็เห็นรุ่นพี่ที่เขาเป็นช่างปริ้นเราเริ่มสนใจว่าเฮ้ยเขาดูสีฟิล์มได้ยังไงเขาทำได้ยังไงเราอ่ะมีเป้าหมายในการทำงานแค่เดือนสองเดือนเพื่อที่จะเอาเงินก้อนหนึ่งเนี่ยไปดาวน์รถแต่พอเราทำงานไปเรื่อยๆเราก็เริ่มรู้สึกสนุกกับงานหลงรักการดูสีฟิล์มแล้วเราก็ทำอยู่อย่างนั้นสามปีที่ได้ทำงานที่นั่น ครับอุปสรรคของคุณเก่งที่เจอมามีอะไรบ้างลองเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมครับหนึ่งเลยก็คือความคิดตอนนั้นเราเด็กมากแล้วเราไม่ได้มีเป้าหมายในชีวิตไม่ได้มีความคิดว่าต้องมีอะไรบ้างต้องคิดยังไงบ้างไม่รู้ว่าทิศทางในการดำเนินชีวิตเนี่ยมันจะไปทางไหนเหมือนกับสามปีที่เราอยู่เนี่ยปีแรกกับปีที่สามการใช้ชีวิตเหมือนเดิมเพิ่มเติมคือความรู้มากขึ้นเท่านั้นเองครับ หลังจากที่มีประสบการณ์ในร้านถ่ายรูปอยากรู้ว่าคุณเก่งเริ่มหลงใหลการถ่ายภาพตั้งแต่ตอนไหนครับจริงๆเราเป็นช่างปริ้นเราอยู่กับคอมอ่ะมันก็ทำให้เราได้เห็นภาพสวยๆความหลงใหลมันเริ่มจากการมองเห็นเห็นภาพสวยๆเยอะๆอะครับมันก็ทำให้เราเริ่มหลงใหลเริ่มมีรุ่นพี่มาสอนเรื่องวิธีการถ่ายภาพแบบนี้ให้เป็นแบบนี้เทคนิคมันเป็นยังไงเราก็เลยเริ่มศึกษาจนวันหนึ่งเรามีความรู้สึกว่าเราอยากไปที่นั่นบ้างและเราอยากมีกล้องสักตัวไปถ่ายภาพให้สวยเหมือนที่เขาถ่ายมาบ้างอยากให้คุณเก่งพูดถึงงานที่คุณเก่งประทับใจบ้างครับจริงๆผมประทับใจทุกงานที่ได้ทำไปนะครับแต่ว่ามีอยู่งานหนึ่งที่เรารู้สึกว่าเราประทับใจมากๆเลยก็คือครั้งหนึ่งผมเคยได้เข้าไปถ่ายตามเสด็จรอสิบแล้วเราได้มีโอกาสในการเก็บภาพประวัติศาสตร์เป็นความทรงจำของคนที่นั่นในตอนนั้นเราก็รู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่สำคัญเราก็ภูมิใจกับการที่เราได้เป็นช่างภาพมากๆ คุณเก่งเคยท้อกับงานมั้งไหมครับเรื่องความท้อผมจะบอกอย่างนี้โดยเรามีต้นทุนในชีวิตที่ไม่ได้สูงเหมือนคนอื่นเขาแรงผลักดันของเราก็จะมีมากกว่าคนอื่นนะครับสำหรับผมทุกปัญหาก็คือการท้าทายเราชอบแข่งขันเราชอบเอาตัวเองไปอยู่ในจุดที่มันยากเพราะนั้นความท้อของเราก็คือร่างกายบางครั้งร่างกายก็แทบแตกสลายเราทำงานกันทุกวันเดินทางเป็นพันๆกิโลเพราะนั้นร่างกายอาจจะมีท้อบ้างแต่ว่าใจผมไม่เคยท้อทุกการเดินทางมันคือความสนุกแล้วอะไรที่ทำให้คุณเก่งมาถึงวันนี้ได้ครับอะไรที่ทำให้เรามาถึงตรงนี้ได้ก็ที่ไม่ใช่รถเดิน ทุกการเดินทางมันก็ต้องเดินผมเดินไปข้างหน้าแต่ผมไม่เคยหยุดเดินผมใช้ความมุ่งมั่นความพยายามเราจะไม่หยุดอยู่กับที่เราจะก้าวเดินไปข้างหน้าก้าวช้าก้าวเร็วอีกเรื่องหนึ่งแต่เราจะก้าวไปข้างหน้าในทุกๆวันอย่างที่สองคือการคิดนอกกรอบเมื่อก่อนเราทำงาน pattern เดิมๆตลอดและเรารู้สึกว่าเราเริ่มเบื่อเราเป็นคนหลงใหลในศิลปะเราก็เลยเอาศักยภาพเราเนี่ยออกมาให้หมดไม่คิดอะไรที่มันอยู่ในกรอบผมเลือกที่จะแตกต่าง แล้วจุดเริ่มต้นที่คุณเก่งเข้ามาในวงการ beauty เนี่ยเข้ามาได้ยังไงครับลองเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมครับเริ่มต้นคนแรกก็คืออาจารย์แป๊กกี้นะครับอยู่ไม่ได้ไกลกันมากเราทำงานเราเจอกันมาบ่อยแล้วเรามีโปรเจกต์ที่เราอยากทำให้อาจารย์แป๊กกี้เราก็เลยได้เริ่มทำตั้งแต่ present คลาสออนไลน์หลายๆอย่างให้กับอาจารย์แป๊กกี้หลายคนที่ติดตามอาจารย์แป๊กกี้ก็ได้เห็นผลงานของเรา master ท่านอื่นๆก็ให้เราไปทำงานให้ทำให้เราเป็นที่รู้จักในวงการสักคิ้วเป็นอย่างมากในช่วงเวลานั้นครับแล้ววงการนี้ให้อะไรกับคุณเก่งบ้างครับวงการนี้ให้อะไรบ้างใช่ไหมครับอย่างแรกคือเงินอย่างที่สองก็คือประสบการณ์เพราะสิ่งที่เราทำเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ใหม่ทั้งหมดพอลูกค้าได้จ้างเราอะครับเราก็จะเอาเงินส่วนนี้ไปซื้ออุปกรณ์มาเพิ่มไปศึกษาเรียนรู้เพิ่มเติมเพื่อให้งานออกมาดีขึ้นในทุกๆครั้งอีกอย่างก็คือมิตรภาพที่ได้จากวงการนี้ทุกคนอบอุ่นเราไม่ได้โดดเดี่ยวทุกคนพร้อมที่จะ support ซึ่งกันและกัน อยากให้คุณเก่งให้แง่คิดสู่สำเร็จหน่อยว่าคุณเก่งใช้หลักการในการดำเนินชีวิตยังไงครับ หลักการในการดำเนินชีวิตของผมนะครับหนึ่งเลยต้องมีใจรักถ้าเรารักสิ่งที่เราทำเราจะอยากทำมันทุกวันอย่างที่สองก็คือการฝึกฝนเพดานของการฝึกฝนเป็นยังไงมันก็อยู่ที่เราตีความอย่างเช่นตีกอล์ฟเราพนันกอล์ฟหลุมละยี่สิบบาทหรือหลุมละ สองแสน ความแตกต่างระหว่างการตีหลุมละยี่สิบเราก็จะชิลแต่ถ้าเราตีหลุมละ สองแสน แรงผลักมันก็จะมากก็อยู่ที่ทุกคนเดิมพันชีวิตตัวเองมากน้อยแค่ไหนข้อสามก็คือการทำตัวเองให้พร้อมรับโอกาสอยู่เสมอเราไม่สามารถรู้ได้เลยว่าโอกาสจะเข้ามาหาเราในตอนไหนแต่เราต้องเตรียมตัวพร้อมรับกับโอกาสที่จะเข้ามาสี่ก็คือการตั้งเป้าหมายกับชีวิตถ้าเราไม่ได้ตั้งเป้าหมายให้กับชีวิตมันเหมือนเราทำงานโดยที่ไม่รู้ว่าเราเหนื่อยไปเพื่ออะไรมันต้องมีการ challenge ตัวเองไปเรื่อยๆเพื่อให้เราไปถึงจุดนั้นเราจะภาคภูมิใจในการที่เราได้ทำตามเป้าหมายในแต่ละ section ไปเรื่อยๆสุดท้ายก็อยากให้ทุกคนลงมือทำทำซ้ำๆทำอย่างสม่ำเสมอผมเชื่อว่าถ้าทุกคนได้ทำสิ่งเหล่านี้จนเป็นนิสัยแล้วครับทุกคนจะไปถึงเป้าหมายได้อย่างรวดเร็วนะครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณคุณเก่งมากนะครับที่สละเวลาให้กับรายการคุยเก่งได้มาสัมภาษณ์คุณเก่งนะครับซึ่งมันก็จะดูแปลกๆนิดนึงนะครับว่ารายการคุยเก่งสัมภาษณ์คุณเก่งหวังว่าทุกคนคงได้รู้จักตัวตนของคุณเก่งมากขึ้นนะครับฝากทุกคนติดตามรายการคุยเก่งสัมภาษณ์คุณเก่งหวังว่าทุกคนจะได้แง่คิดได้วิธีการดำเนินชีวิตในรูปแบบของคุณเก่งเพื่อไปปรับใช้กับวิธีการดำเนินชีวิตของตัวเองนะครับวันนี้เป็นวันหยุดสงกรานต์ก็อยากให้ทุกคนมีความสุขมากๆเดินทางระมัดระวังนะครับให้ทุกคนมีความสุขในวันปีใหม่ไทยขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จทั้งการงานและความรักแล้วก็ประสบความสำเร็จในทุกสิ่งที่ทุกคนตั้งใจไว้นะครับสำหรับรายการคุยเก่งวันนี้ก็หมดเวลาลงแล้วนะครับก็ขอบคุณที่ทุกคนได้ติดตามพวกเรามาแล้วก็ได้ดูคลิปจนจบนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ